สวัสดีครับพี่น้อง ขอเว้าเรื่องนี้เด้อพันเรื่องพระ พวกที่มาโจมตีออกมาโจมตีที่ว่าไอ้หลวงตายังก็หลวงตาสิ้นคิดบ่พระสิ้นคิด หรือหลวงตาสินทรัพย์เห็นบ่ครับ เขามาถวายรถให้เราพวกที่มาโจมตีก็โอ้ยเนาะบ่ฮู้เรื่องฮู้ราวพวกเจ้าอยู่ในกะลาเด้อผมบอกให้ออกมาโจมตีเพิ่นน่ะหนึ่งเขามาถวายของน่ะก็รู้แหล้วว่าเออจะพวกเจ้ามันบ่เหมาะบ่สมควรนั่นวะเขาว่าบ่สมควร คืออหยังเขามาถวายรถมาถวายก็แล้วแต่ให้พระเนี่ยเอาเอาง่ายๆเลยหลวงตาสินทรัพย์เนี่ยเขามาถวายรถให้เจ็ดล้านวะราคาเจ็ดล้านอืมคนที่เขาถวายน่ะเขาสิถวายหยังก็ได้อืมยกตัวอย่างพวกเจ้าไปใส่บาตรเอาเว้าถึงผู้ที่มาไอ้โจมตีเพิ่นนะที่หลวงตาสินทรัพย์อะจำพวกเจ้าใส่บาตรพวกเจ้ากล้าเอาข้าวเน่าไปใส่บ่พระเจ้าก็ต้องเอาของดีๆใหม่ๆแม่นบ่ไปถวายบ่บ่บ่ว่าพระองค์ใดก็แล้วแต่เด้อนอกจากพระที่ไปสแต็กเหล้าจังซี่เออไปเอาสีกาจังซี่เออซุมมันสมควรเรียกว่าจังไอ้หลวงตาสินทรัพย์หรือว่าพระองค์ใดที่เขาแบบเครื่องๆกลางๆบ่แม่นมันบ่ได้เป็นความผิดอ่ะอืมเจ้าคันบ่ดังก็บ่มีเรื่องมีราวเนาะผมนี่ไปเฮ็ดงานนำวัดนะเฮ็ดโบสถ์เฮ็ดหยังนะผมบอกให้พ้อเบิดซุอย่างพระกินเหล้ากินข้าวแลงพ้อเบิดครับ เกือบทุกวัดผมบอกเลยน้อยที่สุดเออแล้วก็อีกกรณีหนึ่งที่ว่าพระสายธรรมยุตห้ามจับเงินน่ะจะมีผู้หนึ่งออกมาเว้าให้เพิ่นน่ะบ่เอ่ยชื่อดอกเดี๋ยวฟ้องกูอีกออกมาบ่ว่าให้เพิ่นสายธรรมยุตถือเงินได้จับเงินได้เหรอถือเงินได้เหรอพระองค์ใดไปเบิ่งนำวัดไป <laughs> พระองค์ใดบ่ถือเงินเนาะเพราะว่าเหยียบปากข่อยไปพวกเจ้าเสียเงินใส่มาสร้างวัดสร้างเมรุสร้างศาลาเอาถามดูโอ้ยพวกเจ้าอะสิ้นคิด พวกที่ออกมาไอ้โจมตีพระไอ้ที่เขาถวายนั่นถวายนี่พระสินไอ้หลวงพ่อหลวงตาสินทรัพย์อิหยังก็แล้วแต่พระองค์ไหนก็แล้วแต่โจมตีก็เบิ่งแหน่เบิ่งความเป็นจริงอะออกกะลาให้ได้แล้วบอกให้พวกที่ตรวจสอบพระนะออกจากกะลาพวกเจ้าบ่เป็นคนโง่หรอกพวกเจ้ารู้แล้วว่าเป็นจังไดเป็นจังไดอืมผมนี่เฮ็ดงานนำวัดลางเที่ยพวกผมเป็นช่างนี่ยามแลงต้มไก่ต้มไก่แล้วปุ๊บ พระมาขอก็มีเจ้าอาวาสเอาเจ้าอาวาสออกมาเปกเหล่านำก็มี เอออีหลี <laughs> เปกเหล่าเสยแล้วอืม ออกจากกะลาได้แล้ว แล้วมีพระองค์หนึ่ง พระดังนั่นแหละ ออกมาโจมตีเพิ่นว่าบ่เหมาะสมบ่สมควร พระบ่ควรสิไปถือเงินบ่ไปยึดติดกับสิ่งของ เจ้าไปเบิ่งวัดเจ้า สร้างจักจักล้าน เออ ไปถามเด้ วัดแต่ละวัดคันพวกเจ้าบ่สร้างนะบ่ค่อยผมสิบ่มาออกมาเว้าเลย ผมผมเห็นข่าวหลายข่าวแล้วว่าเรื่องพระไอ้เรื่องเกี่ยวกับเงินกับอีหยังนี่จังซี่นะ แบ่งกันมาลงโตส่วนมากน่ะมีเรื่องกันน่ะ อีหลี วัดใดผมว่าเอา ออกมาคอมเมนต์ได้แล้วครับเด้อ ผู้ที่โจมตีพระพวกไอ้หลวงตาสินทรัพย์อิหยังสิที่บ่มักเพิ่นน่ะที่ว่าเว้าคำยงคำหยาบน่ะคำหยาบอะมันมันบ่เท่าใดดอกอืมเป็นการเทศน์อีกแบบนึง เทศน์เทศน์แต่ละองค์พระแต่ละองค์ก็ไปเทศน์บ่คือกันดอกคนละสไตล์คือคนร้องเพลง เออมันร้องบ่คือกัน โอ้ เราไปหาว่าเพิ่นอิหยังล่ะ บ่เหมาะบ่สมควรเห็นพระองค์หนึ่งอะพระดังอะ ว่าว่าไอ้มันไม่ผิดแต่ไม่สมควร จั่งซั้นจั่งซี้โอ้ย สมควรหาสิแตกหยัง อืม วัดเจ้าน่ะ วัดเจ้าสร้างจักจักล้าน อืมเจ้าถือเงินวะ หรือว่าให้ไอ้ ให้กรรมการถือยามใช้ก็ไปเอาเอานำเพิ่นเอานำกรรมการบ่เบิกกรรมการมาใช้บ่ เออมีค่าส่ำเก่า อืมแน่จริงบ่ต้องสร้างติ เออ วัดอะรื้อออกเลยของแพงๆอะรื้อออกให้เบิด เฮ็ดกระต๊อบ <laughs> เฮ็ดกระต๊อบให้ไผอยู่เอาบ่บ่ต้องมีแอร์ เออเออบ่ต้องมาเว้า อืมบ่ต้องมาเว้าให้พระองค์นั้นองค์นี้เจ้าของเฮ็ดให้ได้ก่อน พระผู้ใหญ่ๆน่ะ โอ้ เป็นไปได้อยู่บ่เอา เออ <laughs> นอนกระต๊อบ อืม ไปนอนกระต๊อบ อืมก่อนที่ว่าโจมตีเพื่อนน่ะเฮ็ดตัวของมันได้ก่อน เดี๋ยวหลวงตา ไอ้พระโอ้ก็บ่ได้ผิดอิหยังมากมายพระขับรถก็เยอะแยะก็รู้ว่ามันบ่สมควรมันบ่เหมาะมันผิดนั่นผิดนี่ มันเป็นแค่ไอ้ คำที่เขาเจ้าเป็นกฎเป็นกฎออกมาซื่อ อืม พระกับคนเนาะพี่น้อง คันบ่แม่นคันบ่แม่นเออนอกจากไปมั่วสีกาไปกินเหล้าซะแตกเหล้าจังซี่เออนั่นน่ะสมควร สมควรออกมาโจมตีสมควรเอาออกสมควร ด่าน่ะซุมมันน่ะบ่แม่นพระ อันนี้เพิ่นก็บริจาค บริจาคอันนั้นอันนี้โอ้แต่เพิ่นบ่ดังเนาะหลวงตาสินทรัพย์ก็คือสิบ่มีคนวุ่นวายนำเพิ่นดอก อืม พระองค์ไหนที่บ่ถือเงินนี่ผมถามแหน่ พระองค์ไหนที่ว่าสายธรรมยุต สายวัดป่า แม่นเบิด อืม กับเรื่องบริจาคเงินนั่นน่ะนี่เขาเจ้าของบ่จังซั่นจั่งซี้ มันอยู่ที่คนบริจาค อืม คนบ่บริจาคให้วัดเจ้าสิเอาเงินไสมาสร้าง เออ พระน่ะ เจ้าสิเอาเงินไสมาสร้างคนบ่บริจาคคันบ่ไปเรี่ยไรน่ะ อืม ก็รู้ว่าเรี่ยไรถูกกฎหมายมันก็ต้องเฮ็ดจั่งซั้นจั่งซี้โอ้ ขี้กาก หาเว้าไปมั่วซั่ว คันคนบ่บริจาคนะเอาเงินไสมาสร้างผมถามแหน่ เว้าตามความเป็นจริง เลอะเทอะ แค่นี้ล่ะพี่น้อง